นางเอกดังตกเป็นทาสลูกหนักมากไม่อยากให้เข้าวงการเหมือนแม่ เพลอแป๊บเดียวน้องโนล่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางเอกเจนี่และหนุ่มมิกกี้นนท์อันพาดนะ ป้อมเพชรก็อายุครบสี่ขวบแล้วพัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นขวัญใจของแฟนคลับมากมาย ล่าสุดได้เจอคุณแม่เจนี่ก็ไม่พลาดขออัปเดตชีวิตครอบครัวและลูกสาวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเธอยอมรับว่าตัวติดลูกมากๆเสร็จงานก็ต้องรีบกลับบ้านกลับไปเป็นทาสให้ลูกเหมือนเดิม เจนี่ยังบอกอีกว่าบทบาทคุณแม่มาอันดับหนึ่งไม่มีอะไรมาล้มได้ตอนนี้ลูกสาวก็ซนตามวัยหวง และติดแม่มากเวลาออกมาทำงานพอกลับไปเราก็เป็นทาสลูกประคบประหงมสุดๆแต่ถ้าเขาโตขึ้นไม่เป็นคุณแม่ที่หวงลูกก็เป็นเพื่อนกันเพราะจะบล็อกโนล่าเสมอว่า โนล่าเราเป็นเพื่อนกันนะลูกบอกเขาตลอดว่าอย่าเพิ่งโตนะลูก ส่วนในอนาคตเจนี่ส่ายหน้าทันทีบอกไม่อยากให้ลูกทำงานในวงการอยากให้เขาโตแบบธรรมชาติ ไม่ได้บังคับไม่ได้บอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่รู้สึกว่าเด็กก็ควรจะให้เขาโตตามวัย ผลงานแม่ก็ไม่ได้ให้ลูกดูบล็อกเลยบล็อกแรงเงาบล็อกทุกอย่าง เพราะเดี๋ยวเขางงว่าทำไมหมามีเป็นแบบนี้หมามีไม่เห็นตลกอย่างนี้คิดว่าเขายังไม่รู้หรอกว่าเราเป็นดาราด้วยวัยเขาก็ยังไม่เข้าใจ แค่รู้ว่าคุณแม่ทำงานเดี๋ยวจะต้องไปออกทีวีแค่นั้นถามว่าเขามีความกล้าแสดงออกขนาดไหน ก็ดูไม่เขินกล้องชอบเลยถ้าเขาไม่เข้าวงการจริงๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าเขาจะได้โตมาแบบที่เขาต้องการจริงๆ